ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ ของไทยแน่นั้นหรือ คือภาษา ทั้งคนมีคนจนแต่ต้นมา ใช้ภาษาไทยทั่วทุกตัวคน หม่อมหลวงปิ่น มารากุล เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะ ที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นางชนาภา พงษ์หนองพอก ได้รับการบรรจุแต่งตั้งให้รับราชการครูเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2561 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนบ้านคลองลึกพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการและหัวหน้างานฝ่ายวิชาการ ดังนี้ ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้รับหน้าที่ให้จัดทำการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านคลองลึกพัฒนา ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลปางตะไว อำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาส มีนักเรียนทั้งสิ้น 164 คน โดยข้าพเจ้าได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะ เป็นครูชำนาญการ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ซึ่งในวันนี้ข้าพเจ้าจะขอเล่าถึงสภาพปัญหาที่พบ และแรงบันดาลใจในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งผู้เรียนยังไม่สามารถจำแนกไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่ได้ จากการวิเคราะห์สภาพปัญหานักเรียนรายบุคคล จะพบว่านักเรียนส่วนใหญ่80%ไม่ได้อยู่อาศัยกับบิดามารดา ส่วนมาก บิดามารดาจะไปทำงานที่ต่างจังหวัด จึงอาศัยอยู่กับคุณตา คุณยาย คุณปู่ คุณย่า หรือญาติญาติ ดังนั้นเมื่อเวลาคุณครูให้การบ้าน อาจจะไม่มีคนคอยแนะนำหรือคอยสอนการบ้านที่ได้รับมอบหมาย จากสภาพปัญหาดังกล่าวทำให้ข้าพเจ้าได้คิดและออกแบบจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยให้ผู้เรียนได้ลงมือกระทำและได้ใช้กระบวนการคิดด้วยตนเอง ผ่านการใช้สื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสื่อเทคโนโลยี สื่อออนไลน์ หรือจะเป็นสื่อทำมือที่ได้คิดค้นขึ้นมา ข้าพเจ้าได้ใช้เวลาว่างนะคะ ในการจัดทำสื่อการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย เป็นสื่อ pop-up ซึ่งจะใช้ในการจัดการเรียนรู้ในแผนการจัดการเรียนรู้นี้ ซึ่งจะมีสีสันและภาพที่น่าสนใจกระตุ้นความสนใจให้กับผู้เรียน ในการทำกิจกรรมหรือในการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยจะเน้นกระบวนการเรียนรู้แบบร่วมมือ คือ จัดกิจกรรมกลุ่ม โดยแบ่งออกเป็นกลุ่มละ 3-4 คน มีการกระตุ้นความคิดนักเรียนโดยตั้งคำถาม เล่นเกม หรือสุ่มจับสลากเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับเพื่อนๆในชั้นเรียน และสุดท้ายคุณครูและเพื่อนๆทุกคนก็จะร่วมกันสรุปความรู้ที่ได้รับในเรื่องของไตรยางศ์อักษรสามหมู่ โดยมีผลลัพธ์ของการเรียนรู้ที่คาดหวังดังนี้ 1. นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของอักษรสามหมู่ได้ 2. นักเรียนจำแนกอักษรสามหมู่ แบ่งออกเป็นอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำได้ 3. นักเรียนมีมารยาทในการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน และสุดท้ายนี้ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า แผนการจัดการเรียนรู้เรื่องไตรยางศ์อักษรสามหมู่นี้ ที่ข้าพเจ้าได้ออกแบบและจัดทำขึ้นมา ในครั้งนี้จะทำให้นักเรียนมีความสนใจในการเรียนมากขึ้น และนักเรียนมีความสุขในการเรียนวิชาภาษาไทย ส่งผลให้นักเรียนนำไปพัฒนาต่อยอดในการเรียนรู้ของตนเอง และมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ